คาถาพระเจ้าเปิดโลก เป็นของหลวงพ่ออรหันต์บาทใหญ่สระบุรี ท่านกล่าวไว้ว่า ถ้านำคาถานี้มาภาวนานั่งสมาธิ จะบังเกิดเสน่ห์เมตตามหานิยมในตัวเอง พุทธังบังเกิดเปิดโลก โลกวิทูวิโสทายิ ธัมมังบังเกิดเปิดโลก โลกวิทูวิโสทายิ สังฆังบังเกิดเปิดโลก โลกวิทูวิโสทายิ พุทโมทะลุโป่งฟ้า พุทธโป่งดิน โปร่งสายสิญจน์ โปร่งมหาสมุทรสาคร พุทธโกษา ลังกาสิงหละภาษา พุทโธเปิดป่อง ธัมโมเปิดช่อง สังโฆเปิดเปิด สำเร็จ สำเร็จ สำเร็จ